StartDee Coffee รับอะไรดีครับ
อุ๊ยบาริสต้าร้านนี้หล่อจังเลยนะคะ ขอ coffee แก้วเล็กหวานน้อยคินนี่ค่ะ
สักครู่ครับ นี่ครับ coffee หวานน้อยแก้วเล็กคีนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยทำไมสั่งหวานน้อยแล้วยังหวานอยู่เลยอะคะ
ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าหวานน้อยของคุณผู้หญิงต้องใส่น้ำตาลกี่ช้อน ของผมแค่สองช้อนเนี่ยก็หวานน้อยแล้วครับ
แย่จังเลยนะครับน้องๆ แบบนี้เราจะทำอย่างไรที่จะบอกปริมาณสารในสารละลายเพื่อให้เป็นความเข้าใจที่ตรงกัน ในคลิปนี้พี่จะพาไปหาคำตอบครับ สารที่พบในชีวิตประจำวันหลายชนิดอยู่ในรูปของสารละลาย ในกระบวนการละลายเพื่อให้เกิดเป็นสารละลายหรือ solution จะมีสารตัวหนึ่งเป็นตัวทำละลายหรือ solvent และสารอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละลายหรือ solute ซึ่งสารใดเป็นตัวทำละลายหรือสารใดเป็นตัวละลาย สามารถพิจารณาได้ง่ายๆ ดังนี้ครับ กรณีที่หนึ่งครับ ถ้าตัวละลายและตัวทำละลายมีสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายจะจัดเป็นตัวทำละลายครับ และสารที่มีสถานะต่างไปจากสารละลายจะเป็นตัวละลายครับ เช่นน้ำตาลและน้ำครับ เมื่อนำน้ำตาลมาผสมกับน้ำจะได้เป็นน้ำเชื่อม ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว แสดงว่าตัวทำละลายก็คือน้ำ เนื่องจากมีสถานะเดียวกันกับสารละลาย ส่วนตัวละลายก็คือน้ำตาลนั่นเองครับ กรณีที่สองครับ ถ้าตัวละลายและตัวทำละลายมีสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะจัดเป็นตัวละลาย และสารที่มีปริมาณมากกว่าจะจัดเป็นตัวทำละลายครับ เช่น หากผสมทองแดง สิบ กรัม และสังกะสี ห้า กรัมเข้าด้วยกัน จะได้เป็นทองเหลืองครับ โดยทองแดงจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนสังกะสีจะเป็นตัวละลายครับ เนื่องจากมีปริมาณที่น้อยกว่า หากจำแนกสารละลายโดยใช้เกณฑ์ต่างๆ จะสามารถแบ่งสารละลายออกเป็น สาม กลุ่มได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ จำแนกตามสถานะของสารละลาย ซึ่งจะแบ่งสารละลายได้เป็น สาม ประเภทครับ ได้แก่ สารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็ง เช่น เหรียญบาท ทองเหลือง นาค สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลว เช่น สารละลายคอปเปอร์ทูซัลเฟต น้ำเชื่อม และก็น้ำเกลือครับ สารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊ส เช่น แก๊สหุงต้ม แล้วก็อากาศครับ ข้อสองครับ หากเราจำแนกตามปริมาณของตัวละลาย เราจะแบ่งสารละลายออกเป็น สอง ประเภทครับ ได้แก่ สารละลายอิ่มตัว หรือ saturated solution คือสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ในตัวทำละลายได้เพิ่มขึ้น เมื่ออุณหภูมิและปริมาณของตัวทำละลายคงที่ครับ ซึ่งอาจจะเป็นสารละลายอิ่มตัวพอดี หรือสารละลายอิ่มตัวเหลือเฟือ ถ้าเราเพิ่มความร้อนให้กับสารละลายอิ่มตัวเหลือเฟือ เพื่อให้ตัวละลายละลายได้อีก จะได้สารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดครับ และอีกประเภทหนึ่งครับ ก็คือสารละลายไม่อิ่มตัว หรือ unsaturated solution คือสารละลายที่ตัวละลายยังสามารถละลายได้ในตัวทำละลายได้อีกครับ ข้อที่ สาม ครับ ถ้าเราจำแนกตามความเข้มข้นของสารละลาย เราจะแบ่งสารละลายออกเป็น สอง ประเภทครับ คือสารละลายเข้มข้น ซึ่งก็คือสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายปริมาณมาก และมีตัวทำละลายปริมาณน้อยครับ และอีกประเภทหนึ่งก็คือสารละลายเจือจาง คือสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายปริมาณน้อย และมีตัวทำละลายในปริมาณมากครับ และในการบอกปริมาณของสารในสารละลายจะสามารถบอกได้เป็นความเข้มข้นในหน่วยต่างๆครับ เช่น หน่วยร้อยละ ส่วนในล้านส่วนหรือ พี พี เอ็ม ส่วนในพันล้านส่วนหรือ พี พี บี เศษส่วนโมลหรือ mole fraction molarity และ molality ครับ จากสถานการณ์ในต้นคลิปครับ ถ้าหากเราต้องการบอกปริมาณของน้ำตาลในกาแฟ เราจะสามารถบอกได้โดยใช้หน่วยต่างๆ ที่พี่ได้กล่าวไปแล้วครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ในคลิป
จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมา นักเรียนสามารถตอบคำถามลงในกิจกรรมของครูราตรีได้เลยครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้เป็นการบ้าน โดย ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนช่วยกันหาสลากผลิตภัณฑ์ในชีวิต ประจำวันที่เป็นสารละลายมาคนละสองผลิตภัณฑ์ โดยที่ไม่เหมือนกัน ข้อที่สองให้นักเรียนเขียนชื่อผลิตภัณฑ์ของตนเอง และของเพื่อนอีกสองผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นให้นักเรียนพิจารณาว่าในผลิตภัณฑ์นั้นอะไรเป็นตัวทำละลาย และอะไรเป็นตัวละลาย โดยให้ระบุปริมาณของตัวละลายด้วย และปริมาตรของสารละลาย แล้วพบกันใหม่นะครับ